สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist คลิปนี้เรามาดูความรักค่ะ ประจำวันที่ 1 ถึง 15 เมษายน 68 กันนะ มาดูกันว่าความรักช่วงนี้ของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คลิปนี้เป็นของชาวธาตุไฟแล้วเมษสิงห์ธนูนะคะ ก่อนอื่นต้องขอ Happy Birthday ให้กับคนราศีเมษก่อนนะคะ อยู่ในช่วงวันเกิดของคุณแล้วนะ ขอให้คุณมีความรักที่สุขสมหวัง ไม่ว่าคุณจะสถานะไหนก็ตาม ขอให้คุณรักตัวเองเยอะๆนะ แล้วก็มีความสุขกับสิ่งที่คุณได้พบเจอประสบการณ์ คนรักอะไรต่างๆนะ ขอให้มีแต่ความสุขความสำเร็จ แล้วก็รักษาสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรงด้วยก็แล้วกันนะคะอ่ะเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะสำหรับคลิปนี้ค่ะ วันที่ 1-15 เมษายน 68 อย่างที่บอกเนอะคนราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูตามช่องของเปิ้ลเนี่ยเป็นการแบ่งแบบสากลนะคะ ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณเกิดในราศีธาตุไฟเมษสิงห์ธนูตามแบบสากล ตามแบบช่องของเปิ้ลหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณดูก่อนที่ใต้คลิปได้นะคะ ถ้าเกิดใช่คลิปนี้เป็นของคุณค่ะ แต่ถ้าไม่ใช่ลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าราศีที่คุณทราบเป็นราศีแบบไทยนะ ถ้าอยากดูราศีแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้นะคะอีกแบบหนึ่งถ้าเกิดคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆเปิ้ลแนะนำให้ลองหาลัคนาดูค่ะ เปิ้ลมีสอนหาลัคนาอย่างง่ายเอาไว้ให้ตามลิงก์ไปหาได้เลยนะ ช่องเปิ้ลเน้นลัคนากับวันเกิด 2 อย่าง ส่วนราศีแบบไทยดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็สามารถดูได้เช่นกันนะคะ วิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือดูเป็นแนวทางค่ะ ถ้าเกิดเรื่องราวที่เปิ้ลเล่ามันใกล้เคียงกับเรื่องราวของคุณก็ลองเอาแนวทางไปปรับใช้ดู ถ้าเกิดใช้แล้วทำให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นเปิ้ลก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณมีประเด็นในใจมีอะไรที่อยากจะดูเป็นดวงของคุณแบบเป๊ะๆเลยก็แนะนำให้มาดูดวงส่วนตัวนะคะอ่ะไพ่ที่เราจะใช้มี 4สำรับเหมือนเดิม Character Emotion Card อันนี้ยังสั่งได้อยู่กดตะกร้าได้เลยนะ ถ้าเกิดคุณอยากจะได้นะ แล้วก็ไพ่คู่บุญนะคะ แล้วก็ tarot แล้วก็ Love Story Oracle ค่ะมาเรามาเข้าเรื่องกันเลย มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญก่อนเนอะคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะ มาดูกันว่าความรักของคุณในช่วงเมษายนนะครึ่งเดือนแรกเนี่ย พลังงานของไพ่คู่บุญอยากจะบอกว่าอะไรบ้างสำหรับคนทุกสถานะเลยนะคะ ไพ่บอกว่า สนิทใจอุ้ยตายละเหมือนเจอแฝดเลยเนอะแปลว่าเรามีโอกาสได้ไปสนิทสนมกับใครบางคนแน่ๆเลย ถ้าเกิดเราโสดอยู่เราอาจจะไปเจอคนรู้ใจเพื่อนใหม่อะไรต่างๆ ก็ได้ ที่มันมีความเข้ากันได้มากๆนะ เพราะมันเป็นไพ่ที่มันเป็นไพ่แฝดเนาะถ้าเกิดคนคุยหรือว่าคนที่มีแฟนอยู่แล้วเปิ้ลคิดว่าคุณจะได้ไปเจอกับคนที่ศีลเสมอกันไลฟ์สไตล์เหมือนกันมีอะไรที่ตรงกันเยอะแบบนี้ ก็ได้เช่นกันนะ หรือในอีกนัยหนึ่งเนี่ยต้องลองดูค่ะ ถ้าเกิดคุณไปเจอคนนึงแล้วก็แบบตรงสเปคมากๆ คุณอาจจะไปเจออีกคนนึงที่มีลักษณะคล้ายๆกันก็เป็นไปได้เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยไอ้คำว่าสนิทใจเนี่ยมันจะลิงก์กับอะไรได้บ้าง แต่เปิ้ลตีความไปในเชิงที่ค่อนข้างจะ energy ดีนะคะ คือคุณได้เจอคนที่น่าจะมีความเข้ากับคุณได้ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะสถานะไหนก็ตามนะคะเดี๋ยวเราไล่ไปด้วยกัน เราเริ่มกันที่ Character Emotion Card กันก่อน มาดูอารมณ์ความรู้สึกของคุณในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู พลังงานของคุณจะเป็นยังไงบ้างเอ่ย มา ไพ่บอกว่าอารมณ์ดีขี้เล่น energy ดีนะ hyper active ตามภาษาคนธาตุไฟนะ รักความสมบูรณ์แบบ perfectionist นะคะ แล้วก็อบอุ่นเป็นผู้ใหญ่นะ แล้วก็โลเลไม่เด็ดขาดค่ะ แล้วก็ชอบหนีปัญหา โอเค เปิ้ลคิดว่า energy ของคนโสดอะคุณอาจจะยังมีความไม่อยากรีบร้อนที่จะมี commitment เนอะแต่ถามว่ามีความสนุกสนาน มีความอยากสานสัมพันธ์อะไรงี้ไหม มี แต่เปิ้ลมองว่าเวลาคุณสานสัมพันธ์กับใครเนี่ย เปิ้ลคิดว่าคุณน่าจะใช้เวลาในการคิด เพราะว่ามันมีความรักความสมบูรณ์แบบเนอะคนนี้ใช่จริงไหมโลเลว่าจะเลือกคนไหนดี หรือว่าคนนี้จะแบบใช่คนที่เราตามหาจริง ๆ หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนอะเราก็เลยเหมือนอารมณ์คุยเล่นคุยหัวคุยอะไรอย่างเงี้ยไปก่อน แล้วก็ไม่ได้รีบในการตัดสินใจอะแต่กับอีกนัยนึงเนี่ยใครที่มีความสัมพันธ์หลายคนเนี่ยป้าหนึ่งบอกไงเราอาจจะไปเจอคนนึงที่มีความใกล้เคียงกับอีกคนนึงหรือเลือกไม่ได้แบบนี้ก็ได้ เราก็เลยอยู่ในภาวะแบบค่อยๆคุยไปก่อนเป็น open relationship ก็ได้เนาะหรือเรียนรู้ทำความรู้จักยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจอ่ะเพราะมันมีไพ่โลเลแปลว่าคุณก็ยังเลือกไม่ได้ว่าคุณจะเลือกคนไหนดี ในกรณีที่เรามี choice มีตัวเลือกมีทางเลือกหลายคนเนาะคือมันมีดีมีเสียก็ได้นะ บางทีสองคนนี้อาจจะไม่ได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่ามีทั้งข้อดีข้อเสีย มีทั้งข้อดีข้อเสีย ที่มันแตกต่างกัน แต่ว่าเราอ่ะก็คิดไม่ออกค่ะว่า อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคนนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งเราไม่รู้ว่าคนไหนดีกว่ากันกันแน่แบบเนี้ยก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น energy ช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าไหลๆไปเรื่อยๆทำความรู้จักสนุกสนานไปก็แล้วกันเนาะเราก็จะยังมีความสุขกับความสัมพันธ์ได้นะ ส่วนใครที่เป็นคู่เป็นแฟนกันแล้วเนี่ยเปิ้ลก็มองว่าอย่าใจร้อนนะ มีอะไรเปิดใจพูดคุยกัน เปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณพูดคุยกันแบบผู้ใหญ่เป็นเหตุเป็นผลมันจะโอเคเนาะอย่าหนีปัญหานะ เพราะไพ่ชอบหนีปัญหากับโลเลเนี่ยบางทีเราตัดสินใจไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้คิดเองเออเองมันจะทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา แนะนำว่าให้เราแก้ปัญหากันแบบผู้ใหญ่ปรึกษาหารือหันหน้าเข้าหากันความสัมพันธ์มันจะโอเคนะ โดยรวมเปิ้ลมองว่าไพ่ไม่ได้แย่เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า tarot จะเล่าอะไรบ้าง มาค่ะ เรามาเริ่มกันที่คนโสดก่อนเลยเนาะ คนโสดคือคนที่โสดสนิทเลยก็ได้ หรือโสดแบบกิ๊กกักมีคนคุย เรียนรู้กันอยู่ ไม่รู้ว่าเรียกว่าคนโสดหรือว่าคนมีแฟนกันแน่อะไรแบบนี้เนาะอ่ะเรามาดูกันค่ะ คนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ มาดูค่ะว่าช่วง 1-15 เมษายนความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะมา ไพ่บอกว่าอัศวินไม้นี่ไง มีคนเข้ามาจริงๆด้วย Emperor ไพ่ราศีเมษชัดเจน The Tower ว้าว Wheel of Fortune ตายแล้ว High Priestess โอ้ไพ่ Major หมดเลย เฮ้ย Devil อ่ะมา คนธาตุไฟคือต้องบอกเลยนะ พอขึ้นสนิทใจตอนแรกที่เปิ้ลแปลนะว่ามันอาจจะเป็นคนสองคนเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้ และนี่มันเป็นไพ่ Devil ขึ้นมา เป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าความสัมพันธ์นี้นะ คุณอาจจะเจอคนที่เข้ามา flirt เข้ามาคุยเล่นเข้ามาสนุกสนานกับคุณเนาะเหมือนไพ่ขี้เล่นอารมณ์ดีขี้เล่นของ Character Emotion Card ก็ได้ และมันเป็นความสัมพันธ์ที่เจอกันปุ๊บปั๊บเจอกันแบบไม่คาดฝันอยู่ๆก็เจออยู่ก็ปิ๊งปังอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เนาะและเข้ามาในความสัมพันธ์ทำให้เราไม่แน่ใจว่าคนคนนี้เขาคิดยังไงกับเรากันแน่เขาแค่เล่นๆเขาแค่สนุกสนุกหรือเขาจริงจังจริงใจอะไรกันแน่ มันเลยสร้างความสับสนให้คุณได้ค่ะ เหมือน Character Emotion Card ที่บอกว่าคุณมีความโลเลเนาะไพ่ High Priestess ขึ้นมาเนี่ยมันทำให้เรามีความไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะไปยังไงกันได้บวกกับ Wheel of Fortune อีกเนาะมันยังมีความไม่ชัดเจน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีใครเข้ามาคุยสนุกสนุกคุยเล่นอะไรกับคุณนะคุณ open ได้นะ แต่อย่าเพิ่งไปตกหลุมรักเขาเพราะว่าอะไรสถานการณ์ความสัมพันธ์อะมันมาเร็วมากค่ะเปิ้ลรู้สึกว่ามันก็เลยมีความไม่แน่นอน อาจจะมาเร็วไปเร็วก็ได้ หรือว่ามันมีความแบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากเขาลุกจีบคุณเร็วมาก แล้วคุณก็แบบตั้งตัวไม่ทันอะไรเงี้ยใด ๆ ทั้งหมดได้หมดเลยเนาะแล้วคนธาตุไฟเป็นคนใจร้อนอยู่แล้วนะ โดยลักษณะนะ เวลามันมีใครที่ถาโถมเข้ามาแบบเนี้ยบางทีเราจะลืมคิดหน้าคิดหลัง เราจะมีความใจร้อนแบบเออเขามาแบบนี้เราก็ตกลงปรงใจปุ๊บปั๊บรับโชคเลยกับเขาไปอย่างรวดเร็วก็ได้เพราะฉะนั้นระมัดระวังนะคะบางทีเรารู้สึกว่าคนนี้ทำไมแบบเพิ่งเจอกันทำไมมันเข้ากันได้ขนาดนี้ แล้วเราก็รีบสานสัมพันธ์กับเขาเป็นไม่ได้ แต่เปิ้ลบอกเลยนะว่าใครที่มีคนเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้ มันยังมีความไม่ stable มันยังมีความไม่ได้ชัดเจนเนาะ มันยังมีความเหมือนแบบ ตื่นเต้น เร่าร้อน รวดเร็วอะไรเงี้ย มันเลยมีความแบบยังไม่แน่นอนว่าในอนาคตความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาได้จริง ๆ หรือเปล่า แนะนำว่าช้าๆไว้ก่อน ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่เจอนะเดี๋ยวถ้าเกิดมีคนเข้ามาให้เราแตะเบรกไว้ แต่ถ้ามันมีใครเข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณแล้วนะ ดูดีๆดูดีๆอย่ารีบเพราะว่าอะไรไหมถ้าเกิดคุณปุ๊บปั๊บรับโชคแล้วสานสัมพันธ์เร็วเกินไปเนี่ย1อาจจะมาเร็วไปเร็ว2คือเรายังไม่รู้เลยมันเป็นความรักหรือเป็นแค่ความลุ่มหลงสุดท้ายแล้วถ้ามันเข้ากันไม่ได้มันก็ไม่รอดอยู่ดีหรือเรายังไม่ทันรู้เลยค่ะว่าไอ้การที่เขามาจีบเนี่ยเขามีใครอยู่ในความสัมพันธ์หรือเปล่าเพราะมีทั้ง Emperor นะมีทั้ง Devil แล้วมีทั้ง High Priestess อะมันก็เป็นไปได้ว่าเขาอะอาจจะมีแฟนของเขาอยู่แล้วแล้วเขาก็แค่มาเตาะมา flirt ดูว่าหยอดคุณแล้วคุณจะเล่นด้วยไหมถ้าคุณเล่นด้วยเขาก็เล่นด้วยอะไรแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรารีบไปสานสัมพันธ์กับเขาเร็วเกินไปโดยที่ยังไม่รู้ว่าเขามีคู่มีแฟนแล้วไหมคุณจะตกเข้าไปอยู่ในที่นั่งลำบากอันนี้ก็แนะนำเตือนก็แล้วกันมีคนเข้ามาแน่ๆมีแนวโน้มว่าคุณจะได้เจอใครเข้ามาก็ปิ๊งปังแล้วก็ตกหลุมรักกันแบบกระทันหันเนาะแต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยมันพยุงกันไปสัก 2-3 เดือนอะไรเงี้ยแล้วความสัมพันธ์มันยังโอเคเขายังมีความสม่ำเสมอค่อยพิจารณาได้ตอนนี้เปิ้ลรู้สึกว่าอยากให้คุณสนุกสนุกกับชีวิตค่ะเปิดใจพูดคุยคุยเล่นได้แต่อย่าเพิ่งรีบเตือนไว้เพราะว่าไพ่มันค่อนข้างจะเร่งรีบมากๆเลยสำหรับคนธาตุไฟนะคะอันนี้ก็ energy ไม่โสดหรอกเปิ้ลมองว่าถ้าเกิดคุณอ่ะไม่สนใจในเรื่องความรักนะคุณอาจจะเดินทางท่องเที่ยวไปทำงานมี passion กับเรื่องนู่นเรื่องนี้ก็ได้แต่ใดๆก็ตามเปิ้ลเชื่อว่าคุณมีเสน่ห์ค่ะถึงคุณจะไม่สนใจก็จะมีคนเข้ามาอยู่ดีเนาะแล้วก็ค่อยๆพิจารณาไปใครเข้ามาในช่วงจังหวะเวลานี้เปิดใจพูดคุยขำๆสนุกๆไปก่อนอย่าเพิ่งรีบว่าแบบคนนี้พ่อของลูกคนนี้แม่ของลูกฉันจะแต่งงานกับเขาคนนี้คือคนที่ใช่อย่างเงี้ยคุณจะ เหนื่อยในความสัมพันธ์เนาะเพราะว่ามันยังดูเพิ่งเริ่มเท่านั้นอย่าเพิ่งรีบเนาะเราอย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรเร็วเกินไปรอสัก3เดือน6เดือนอันนี้เป็นคำแนะนำจากเปิ้ลก็แล้วกันมันจะได้มีความแน่นอนตอนนี้มันยังมีความขึ้นขึ้นลงลงมีความไม่ชัดเจนมีความงงงอยู่ค่อนข้างเยอะนะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะมาดูสักหนึ่งใบที่เป็นคำแนะนำให้กับคนโสดธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะมาคนโสดธาตุไฟไพ่บอกว่า balance นี่ไงมันจำเป็นต้อง balance อารมณ์นะคล้ายๆไพ่ใบนี้เนอะเป็นไพ่ Wheel of Fortune แล้วก็เป็นไพ่ High Priestess ด้วยขาวดำเหมือนกันคือคุณจะมีความแบบสับสนไปมาว่าคนนี้ใช่ไม่ใช่หรือคนไหนดีอย่างเงี้ยก็ได้หรือว่ามันจะมีความเหมือนแบบอารมณ์แปรปรวนในใจค่อยๆสมดุลตัวเองแตะเบรกค่ะในใจแบบอาจจะรู้สึกชอบเขามากแต่ว่าภายนอกอาจต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆศึกษาแบบนี้เนอะระมัดระวังดีๆเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์ค่อนข้างเยอะก็รู้สึกว่ามันคือถ้าไพ่ขึ้นมาว่าให้คุณสมดุลอะเปิ้ลคิดว่า1คือสมดุลอารมณ์2สมดุลว่าเราอย่าสุดโต่งกับความสัมพันธ์จนเกินไปชีวิตคนเรามันมีหลายมิติเนอะไม่ใช่ว่าแบบไปทุ่มเทกับความรักจนแบบว่าลืมเรื่องอื่นๆเลยอะไรแบบนี้หรือไม่ฟังใครเลยอะไรเงี้ยก็ไม่แนะนำนะคะไพ่ก็ค่อนข้างจะชัดเจนในเรื่องของคำแนะนำแบบนี้นะต่อมาคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนบ้าง มีคนคุยแต่ว่ายังไม่มีสถานะนะมาดูกันว่าความสัมพันธ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนเมษายนจะขยับไหมหรือจะเป็นอะไรยังไงนะคะมา คนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะไพ่ออกมาบอกว่า Emperor ตามมาเหมือนเดิมนะคนราศีเมษ King ถือเหรียญค่ะ10เหรียญนะ ว้าว Lovers นะ ต้องเรื่องจริง แล้วก็อัศวินถือไม้แล้วก็ Devil ตามมาอีกแล้วอะเป็นความสัมพันธ์แบบรักเราสองสามคนอีกแล้วอะเนี่ยมันมีคนเยอะมากเลยนะเปิ้ลต้องบอกงี้ถ้าเกิดคุณเป็นคนคุยเราอย่าเพิ่งรีบ commit ละกันเพราะเปิ้ลมองว่ามันเหมือน open relationship เนอะเราอาจจะเจอคนนึงที่เรารู้สึกว่าอยากสานสัมพันธ์มีความมั่นคงชอบคนนี้แหละแต่อยู่ๆก็อาจจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์เพิ่มก็ได้เพราะมีทั้ง The Lovers และมีทั้ง The Devil เนอะคุณอาจจะไปตกหลุมรักใครเพิ่มเติมอยู่ๆก็มีคนมาชอบคุณเพิ่มเติมบางทีเราไม่ได้ไปชอบเขานะอยู่ๆก็ตายละทำไมช่วงนี้ฉันฮอตขนาดนี้เนี่ยมีคนเข้ามาอะไรเยอะแยะแล้วคุณก็ไม่แน่ใจว่าคุณจะยังไงดีเพราะมันก็มีดีมีเสียแบบที่เปิ้ลบอกเนอะว่าคนนี้ก็ดีอย่างนึงอีกคนนึงก็ดีอีกอย่างนึงก็เลยเลือกไม่ได้คุณก็เลยคุยมันไปหมดเลยละกันอะไรอย่างงี้เนอะจังหวะช่วงนี้มันก็เลยไม่เห็นค่ะว่าคุณจะเลือกใครอันนี้กรณีที่คุณแบบเลิศๆเนอะแล้วมีหลายๆคนเข้ามาให้คุณเลือกคุณก็ยังเลือกไม่ได้เปิ้ลเห็นว่าคุณอาจจะ open ค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักแล้วก็เหมือนเช็คเรตติ้งไปอะไรเงี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกันเนอะแต่ถ้าใครบอกว่าไม่ค่ะฉันโฟกัสที่คนเดียวใครจะเข้ามาถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยฉันไม่สนใจเลยก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์นี้นะถ้าเขาโสดนะแล้วคุณก็โสดด้วยนะมันแปลว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ก็คล้ายๆกับคนโสดนะกลับไปย้อนฟังคนโสดได้เลยค่ะคืออย่ารีบเพราะมีไพ่ใจร้อนอีกแล้วเนาะบางทีมันเป็นความสัมพันธ์ที่ปุ๊บปั๊บรับโชคเข้ามาเร็วมันก็พอมันเข้ามาแล้วมันมีความสัมพันธ์กันอย่างรวดเร็วแล้วมันก็จะนิ่งนึกออกปะมันก็ไม่เห็นนะคะว่ามันจะสามารถพัฒนาได้ภายใน15วันนี้เพราะฉะนั้นเหมือนคนโสดเลยคือถ้าอยู่ๆมีคนเข้ามาแล้วก็โอ้โหทุกอย่างมันแบบ รวดเร็วอะไรไปหมดเลยเนี่ยก็ต้องแตะเบรกนิดนึงไม่งั้นความสัมพันธ์มันจะพุ่งทะยานมาเร็วไปเร็วเนาะความสัมพันธ์ที่ดีต้องเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะมาเร็วก็มักจะไปเร็วถ้าช้าๆหน่อยมันก็จะมีความมั่นคงคือคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่มั่นคงเนาะแต่มันก็มีความรวดเร็วอยู่ในนั้นด้วยบางทีการเจอความสัมพันธ์ของคุณอะด้วยความว่าเราอาจจะทำงานเจอคนเยอะหรือใดๆก็ได้มันเลยทำให้มีคนเข้ามาเยอะในความสัมพันธ์ได้เนาะถ้ายังไม่รีบก็ค่อยๆคุยไปว่าคนไหนคือคนที่ใช่มากที่สุดได้อันนี้สำหรับกรณีที่โสดเลือกได้มีคนหลายคนหรือว่าเราชอบคนใดคนหนึ่งอยู่แล้วเราก็โฟกัสที่เขาเนี่ยก็ยังไม่ต้องรีบค่อยๆเรียนรู้ทำความรู้จักเพราะเปิ้ลมองว่าตอนเขาเข้ามาจีบเขาอาจจะเข้ามาจีบอย่างรวดเร็วเนาะแต่พอมีความสัมพันธ์กับคุณละทุกอย่างนิ่งค่ะ มันก็ทำให้คุณอาจจะงงๆได้นิดนึงว่าอ้าวตกลงไม่รีบพัฒนาหรอฉันก็นึกว่ารีบไม่เขาก็แค่รีบในช่วงจีบแต่พอถ้าเกิดเขาได้คุณแล้วหรือว่าเขารู้สึกว่าคุณแบบโอเคกับเขาแล้วหรือคุณชอบเขาแล้วคุณตกหลุมรักเขาแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งแล้วก็พัฒนาได้ยากก็ได้แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบไปมีความสัมพันธ์อะไรกับเขาเนาะเรียนรู้ทำความรู้จักไปก่อนบางทีมันเหมือนใจมันพาไปเป็นก็เข้าใจเนาะแต่ว่าถ้าคุณเบรกได้ถ้าคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณเชื่อเนาะความสัมพันธ์มันจะยั่งยืนกว่าค่ะถ้าเกิดคุณไม่รีบนะอันนี้แนะนำแต่อีกเคสหนึ่งเลยที่มันดูชัดมากคือ เป็นความสัมพันธ์ที่รักเรา 2 3 4 คนเนาะมันแปลว่าเราอาจจะไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว มีครอบครัวแล้วเข้ามาเตาะเข้ามาคุยกับคุณอะไรเงี้ยแล้วคุณก็ชอบเขาตกหลุมรักเขาตัดขาดไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็มีแต่ว่าไอ้ความรู้สึกของเปิ้ลที่มีเนี่ยมันหมายความว่าเขาอาจจะเข้ามาชอบคุณมี passion กับคุณนะแต่ถามว่าเขาจริงจังถึงขั้นจะไปเลิกกับแฟนเขาแล้วมาคบคุณเลยไหมเปิ้ลคิดว่าไม่แต่มันกลายเป็นการดึงคุณเข้าไปในความสัมพันธ์และกลายเป็นสามเศร้าสี่เศร้ามากกว่าเพราะว่ามันเป็นไพ่อัศวินไม้เนาะมันเป็นการเหมือนแบบคุยสนุกสนุกเป็นการจีบแบบ flirt อะเพราะไพ่ไม้มันเป็นไพ่ของการมี passion เนาะมันไม่ได้เป็นไพ่ความรักแบบโอ้ฉันรักเธอเหลือเกินแต่มันก็มี The Lovers ค่ะเปิ้ลก็เลยมองว่ามันก็เป็นความรักในเชิงที่มันยังไม่ได้จริงจังหรือมันเป็นความแบบตกหลุมรักกันจากการเจอกันบังเอิญมาเจอคนที่เรารู้สึกว่าใช่อะไรเงี้ยถ้าเกิดเขามีคู่มีแฟนแล้วพอมาคุยกับคุณเขาอาจจะรู้สึกคลิกเนาะมันเหมือนไพ่สนิทใจคลิกแล้วก็ก็ตกหลุมรักคุณด้วยเหมือนกันแต่ถามว่าในความสัมพันธ์เนี้ยเขาจะไปเลิกกับแฟนเขาแล้วมาคบคุณเลยไหมก็ต้องบอกว่าไม่เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่ได้กระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ใดๆเลยเพื่อนก็แนะนำว่าถ้ามีคนเข้ามาคุณเช็คก่อนเลยค่ะว่าเขาโสดหรือว่าเขามีแฟนเพราะว่าถ้าเกิดเขามีแฟนแล้วคุณดันไปตกหลุมรักเขาด้วยแบบนี้นะถอนตัวยากเพราะมันไม่เห็นว่าเขาจะเลิกกับแฟนเขาแต่กลายเป็นว่าคุณกระโจนเข้าไปในความสัมพันธ์ที่มีปัญหาแล้วก็ไปพันธนาการตัวเองอยู่ในสามเศร้าสี่เศร้าซึ่งมันก็จะทำให้คุณเหนื่อยมากๆเลยเนาะแต่ใดๆก็ตามพอมันขึ้นไพ่ทั้ง The Lovers แล้วก็ Devil เนี่ย มันก็อาจจะเป็นกรรมสัมพันธ์ใดๆก็ได้ที่ทำให้คุณสองคนต้องมาเจอกันเนาะแล้วก็ต้องมาเรียนรู้ว่าเราจะทำยังไงเนาะแล้วเราจะสามารถหลุดออกจากพันธนาการนี้ได้ยังไงมันอาจจะทำให้คุณต้องเรียนรู้ก็เป็นไปได้นะคะต่อมา Love Story Oracle ค่ะเป็นคำแนะนำให้คุณก็แล้วกันนะมาหนึ่งใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมา ธาตุไฟนะ Guarded ให้ปกป้องหัวใจตัวเองนะเราอย่ารีบร้อนในความสัมพันธ์แล้วเราอาจจะเจ็บอีกให้เราเรียนรู้เป็นบทเรียนนะถ้าเกิดเราไม่อยากเจ็บเราต้องช้าๆไม่ต้องรีบนะเตือนประมาณรอบที่100นะเพราะว่าจากไพ่พลังงานมันค่อนข้างจะรวดเร็วปูดปาดไปหมดเลยเนาะถ้าเกิดคุณกลัวเจ็บคุณต้องช้าๆอันนี้ไพ่มันเตือนได้แค่นี้เนาะไม่งั้นใครจะปกป้องหัวใจคุณถ้าไม่ใช่ตัวคุณเองนะคะอ่ะนี่คือความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนต่อมาคนมีคู่กันบ้างคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้างค่ะมีแฟนแล้วหรือแต่งงานแล้วก็ได้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมาดูกันค่ะความรักของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะในช่วงวันที่1ถึง15 เมษายนนะคะจะเป็นยังไงบ้างคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูมา ความรักช่วงนี้คนมีคู่เป็นยังไงเอ่ย2เหรียญวนเวียนควีนถือเหรียญ Death ว้าว Temperance มีความโลเลเนาะมีความกลับไปกลับมา9ถ้วยค่ะแล้วก็เด็กถือดาบอะ energy ยังมีความแบบ วนเวียนตัดไม่ขาดนะเอาจริงคือไอ้คำว่าตัดไม่ขาดไม่ได้พูดถึงในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรเท่าไหร่นะแต่เปิ้ลมองว่าโอเคมันอาจจะมีความผูกพันถ้าใครคบกันมายาวนานแล้วมีปัญหาความสัมพันธ์นะมันยังมีเรื่องที่ต้องจัดการค่ะอาจจะมีเรื่องของการจัดสรรเงินทองจัดนู่นนี่นั่นถ้าเกิดคุณตัดสินใจจะเลิกกันแล้วนะแต่มันยังมีเรื่องให้คุณคิดค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินเป็นเรื่องของพันธนาการต่างๆที่มันยังไม่ได้ง่ายในการที่คุณจะสามารถตัดสินใจตัดจบเคลียร์ให้ได้ภายในช่วง15วันนี้ใครที่คิดว่าจะเลิกกันเปิ้ลคิดว่าคุณยังอยู่ในภาวะของการจัดการจัดระเบียบ เคลียร์ไปเคลียร์มาหรือตกลงร่วมกันมีลูกก็ต้องมานั่งพูดคุยกันว่าจะแบ่งกันยังไงแบ่งสมบัติยังไงเคลียร์กิจการยังไงใครจะเลี้ยงลูกอะไรยังไงเปิ้ลคิดว่ามันยังมีเรื่องให้คุณสะสางพูดคุยเพราะฉะนั้นใครกำลังจะจบมันจะยังไม่ได้จบภายใน15วันนี้เนาะแต่ถามว่าโอเคมันอาจจะมีความชัดเจนละว่าคุณอยากจะจบก็เป็นไปได้นะกับอีกอันนึงคือเรายังไม่ได้เลิกลาเรายังไม่ได้ตัดสินใจตัดจบมันเป็นภาวะของการคิดทบทวนค่ะว่าเราจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีมันมีไพ่เดทขึ้นมาถ้าเกิดความสัมพันธ์เนี้ยคุณไม่เปลี่ยนแปลงเขาไม่เปลี่ยนแปลงมันก็จะจบเหมือนเดิมหรือเราจะรู้สึกว่า มันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไปต่อได้ยากนะแต่มันอาจจะเป็นมุมนึงที่เราคิดแบบนี้นะแต่ถามว่าเลิกหรือยังเปิ้ลคิดว่ามันยังมีเรื่องให้เราต้องขบคิดมันไม่ใช่แค่ปัจจัยว่าเราไม่รักกันแล้วแล้วเราจะเลิกกันได้ง่ายๆเนาะมันมีเรื่องอื่นให้เราต้องคิดว่ามันจะมีผลกระทบอะไรยังไงไหมมันก็เลยมองว่าคุณก็อาจจะคิดหนักว่าเราจะเอายังไงดีกับความสัมพันธ์นี้เนาะจะเลิกหรือไม่เลิกแต่ว่าภายนอกเปิ้ลเห็นว่าคุณเป็น9ถ้วยแปลว่าก็ยังลันลายังแบบ enjoy อยู่คือภายในใจมันอาจจะเหมือนแบบ ไม่ได้สนใจคู่ตัวเองแล้วนึกออกปะแต่ว่าก็ไปทำอะไรที่ตัวเองมีความสุขนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาเรื่องความสัมพันธ์กับแฟนอะพักไว้ตรงนั้นมันก็เหมือนไพ่ Character Emotion Card ว่าหนีปัญหาเนาะคือเราอาจจะยังตัดสินใจไม่ได้ว่าเราจะยังไงจะเลิกหรือไม่เลิกจริงๆคือความรู้สึกมันไม่มีละแต่ว่าถ้าเกิดจะเลิกมันมีเรื่องเงินมีเรื่องปัจจัยมีเรื่องอะไรที่เราใช้สมองคิดเนาะถ้ามันยากลำบากเราก็ยังไม่ตัดสินใจยังไม่ทำอะไรละกันเราก็ไปใช้ชีวิตให้มีความสุขแล้วก็พักเรื่องปัญหานี้ไว้แบบนี้ก็ได้อันนี้คือเฉพาะเคสของคนที่เขามีปัญหาความสัมพันธ์นะว่าถ้าเลิกกันแล้วมันยังมีเรื่องให้ต้องจัดการถ้ายังไม่ได้เลิกกันมันแปลว่ามันอยู่ในภาวะว่าความสัมพันธ์มันแห้งนะมันไม่รู้จะยังไงไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงต่างคนต่างหันหลังก็เราก็ไปทำอะไรที่เรามีความสุขแล้วก็เอาปัญหาพักไว้เพราะฉะนั้น15วันนี้ถ้าคนมีปัญหาเปิ้ลคิดว่าปัญหายังไม่ได้เคลียร์หรือยังเคลียร์ไม่จบประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดรักกันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรจะเป็นช่วงของการที่เปิ้ลรู้สึกว่าเราอาจจะต้องคิดหนักหรือว่าทำงานหาเงินอะไรเงี้ยเพื่อหมุนเงินมันอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหรือค่าใช้จ่ายที่เราต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพก็เป็นไปได้พอเราไปโฟกัสในเรื่องของการงานการเงินอะไรต่างๆเนี่ยมันความรักความสัมพันธ์มันเลยไปเรื่อยๆไม่ได้เห็นว่าไม่ดีนะเพราะ9ถ้วยมันเป็นไพ่ของการที่มีความรักแบบโอเคแต่ว่ามันเหมือนแบ่งสรรปันส่วนแล้วกันเนอะว่าไปโฟกัสในเรื่องงานเรื่องเงินแล้วก็เลยทำให้ความสัมพันธ์มันไม่ค่อยแนบแน่นเท่าไหร่มันมีไพ่ของความแบบนิ่งๆอ่ะต่างคนต่างอยู่หันหลังให้กันอะไรอย่างงี้เนาะหันหลังให้กันอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังผูกพันกันนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยดูเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่ ต่างคนต่างอยู่ซะมากกว่าเจอกันมั่งคุยกันมั่งเดี๋ยวก็ไม่คุยกันมั่งอะไรเงี้ยค่อนข้างจะเป็นอิสระพอสมควรเนาะแต่ถามว่ายังรักกันอยู่ไหมถ้าคุณไม่ได้ทะเลาะกันคุณไม่ได้คิดว่าคุณจะเลิกลากันก็จะเป็นอีก energy หนึ่งคือคุณก็ยังมีความสุข happy ดีกับสถานภาพณปัจจุบันนี้คุณก็คงไม่ได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขใดๆในความสัมพันธ์บางคนกับคู่กับแฟนอ่ะคือแบบมันน่าเบื่อมันนิ่งมันอะไรเงี้ยคุณก็อาจจะเหมือนแบบไปเช็คเรตติ้งไปแบบไปส่องสาวๆหนุ่มๆทางออนไลน์แอปพลิเคชันไปคุยไปแชทไปเล่นแอปพลิเคชันแบบนี้ก็ได้เนาะมันเป็นการเช็คเรตติ้งแต่ถามว่าเราเลือกตัดสินใจที่จะเลิกกับแฟนได้แล้วไหมในใจมันอาจจะแบบ หมดความรู้สึกไปแล้วก็ได้แต่ว่าภายนอกอ่ะโดยทางการปฏิบัติเนี่ยเรายังไม่ได้เลิกลากันแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะอันนี้คือ energy ของคนที่รู้สึกว่ามีปัญหาใครที่รู้สึกว่าความสัมพันธ์ดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่ได้เห็นอะไรนะอย่างที่เปิ้ลบอกเมื่อกี้ว่ามันก็อาจจะเป็นการที่ต่างคนต่างไปโฟกัสในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองชอบความสุขของตัวเองแต่ว่ามันก็ยังผูกพันกันนะแต่ว่ามันไม่ได้มีความมุ้งมิ้งสวีทหวานเท่าไหร่เท่านั้นเองเนอะคือต่างคนต่างทำงานรับผิดชอบในส่วนของตัวเองก็คือคุยกันดีนะไม่เห็นทะเลาะกันอะไรเงี้ยแต่มันก็เรื่อยๆอันนี้ถ้าคนไม่มีปัญหาอะไรนะมันก็จะไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะประมาณนั้นนะเหมือนแบบอาจจะอยู่กันด้วยความเข้าอกเข้าใจแล้วก็เลยไม่ได้ต้องหวือหวาอะไรเยอะอะแบบนี้ก็ได้นะไม่เหมือนคนโสดกับคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะอันนั้นหวือหวามากพอคนมีคู่ปุ๊บคำนี้นิ่งสนิทจ้ะมันเหมือนแบบถ้าคบกันมานานไม่มีปัญหาก็อยู่กันด้วยความเข้าใจแล้วก็ต่างคนต่างไปโฟกัสในสิ่งที่ต้องทำแบบนี้ก็ได้เช่นกันเนอะแต่ถ้าเกิดคนมีปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยมันก็อยู่ในภาวะของการที่ปัญหามันยังต้องค่อยๆคลี่คลายมันอาจจะยังไม่จบภายใน15วันนี้ก็ไปมีความสุขของตัวเองได้เช่นกันนะต่อมา Love Story Oracle 1ใบคนความสัมพันธ์ชัดเจนมีคู่แล้วนะคะธาตุไฟนะเมษสิงห์ธนูไพ่อยากบอกว่า มาค่ะ Heartbreak นี่ไงหนักไปในเชิงของคนที่มีปัญหาความสัมพันธ์แล้วรู้สึกอยากจะจบนะคือถ้าจบแล้วก็ยังอยู่ในช่วงของการเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเคลียร์เงินต่างๆแต่ถ้าเกิดอยู่ในภาวะที่ยังไม่ได้เลิกลากันจริงๆในใจอ่ะมันก็มีความเหมือนแบบ ไม่ค่อยรู้สึกในเรื่องของความรักแล้วอ่ะเปิ้ลมองว่าบางทีก็เราก็รู้สึกว่าคนนี้มันก็อยู่กันไปแบบความเคยชินหน้าที่ไม่ได้รักแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ไปหาความสุขให้ตัวเองโดยการไปสนใจเรื่องอื่นๆไปทำเรื่องของตัวเองไปคุยกับคนอื่นแบบนี้ก็ได้เนอะคือมันมีภาวะของความอกหักผิดหวังมากพอสมควรเนอะส่วนคนที่ไม่มีปัญหาความสัมพันธ์อะไรเลยแบบ happy ดีอะไรเงี้ยแล้วต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองอ่ะ มันอาจจะเป็นสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยนะถ้าเทียบกับคนที่ผิดหวังเสียใจในเรื่องความสัมพันธ์ของเราสองคนนะคะอ่ะก็เป็นกำลังใจให้ละกันสำหรับคนธาตุไฟและนี่คือทั้งหมดของความรักในช่วงวันที่ 1-15 เมษายน 68 นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์แล้วก็สามารถกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย